การพัฒนาภาคเกษตรและชนบทของจีนยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่องจากปี สองพันยี่สิบห้า
粮食生产克服了局地干旱、洪涝、连阴雨等不利天气，
ในการแถลงข่าวที่จัดโดยสำนักงานข้อมูลข่าวสารแห่งคณะรัฐมนตรีจีน
产量达到了一万四千二百九十八亿斤。
นายจางซิงหวาง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและกิจการชนบทกล่าวว่า การผลิตธัญพืชของจีนประสบความสำเร็จอย่างโดดเด่นอีกครั้ง การดำเนินมาตรการรอบใหม่เพื่อเพิ่มผลผลิตธัญพืชอีก ห้าสิบ ล้านตัน ควบคู่กับความสามารถในการรับมือกับสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยเช่น ภัยแล้งในบางพื้นที่ น้ำท่วม และฝนตกต่อเนื่อง ส่งผลให้ผลผลิตธัญพืชเพิ่มขึ้นประมาณ เจ็ดร้อยสิบสี่จุดเก้า ล้านตัน เพิ่มขึ้น แปดจุดสี่ ล้านตันจากปีที่แล้ว ทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ และรักษาระดับผลผลิตเกินกว่า เจ็ดร้อย ล้านตัน ต่อเนื่องกันเป็นปีที่สอง ด้วยความก้าวหน้าอย่างมีนัยสำคัญด้านเทคโนโลยีและโครงสร้างพื้นฐาน ในปี สองพันยี่สิบห้า จะมีการสนับสนุนการก่อสร้างและปรับปรุงพื้นที่เพาะปลูกคุณภาพสูง จำนวน เจ็ดสิบห้าจุดหกแปด ล้านโหม่ ส่งผลให้พื้นที่เพาะปลูกคุณภาพสูงรวมทั้งหมดเพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งพัน ล้านโหม่ โดยมีสัดส่วนความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตรสูงกว่า หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์